สวัสดีธรรมิก วันนี้อาจารย์ก็สิพามาชมพระเม็ดข้าวเม่าเมืองพิจิตร แต่มันน้อย ย้านธรรมิกเฮาเหลียวบ่เห็น อาจารย์ก็เลยเอาใส่สมุดเขียน ก็จะได้ดูเหลียวเห็นนะ มันน้อย ก็ดูน้อยแฮงโพด ได้มาก็เลยเอามาลงให้ธรรมิกเขาชม สำหรับผู้ที่ชอบเก็บสะสม น้อยส่ำใดใหญ่ส่ำใดก็อาจารย์ก็สิเคลียร์ให้เบิ่ง คือบ่คันได้ขยายอิหยังดอก น้อยๆ นี่ล่ะ ส่ำเม็ด ก็สิใส่ช่อง ใส่เส้นสมุด นี่ เส้นสมุดเขียนเฮา เพื่อจะให้ธรรมิกเฮานี่เดาออกว่ามันน้อยมันใหญ่ส่ำใดนะ ขนาดขององค์พระมันน่ะ มีหลายเม็ดอยู่ แต่ว่าอาจารย์เลยเลือกเม็ดนี้มา อาจจะมีรูปลักษณ์แหน่นิดนึง สำหรับธรรมิกเฮา <coughs> วันนี้อาจารย์ก็สิขยายนะ เพื่อจะได้ดูใกล้ๆ นะ ขยายขึ้นจักหน่อย ว่ามันน้อยโพด คือขยายเลยบาดนี้ โอ้โห ใหญ่โพด เอานี่ เขี่ยเอา จะเอาไม้เขี่ยเอา เพราะว่าน้อยโพดนะ นี่นะ เอาไม้เขี่ยเอา สำหรับผู้ใดเบิ่งเป็นก็คอมเมนต์บอกอาจารย์แหน่ แม่นพระอีหยัง แม่นเพิ่นว่าอีหยังล่ะ ข้าวเม่าเมืองพิจิตร อาจารย์เคยมีแบบนี้ แต่ว่าเก่าๆ ก็เลยถวายเพิ่นไปนะ บัดนี้เพิ่นได้มาหลายอัน เพิ่นก็เลยถวายคืน แต่ว่าองค์อาจารย์ถวายเพิ่นไป เพิ่นบ่ให้คืนแล้ว เพิ่นเลยเอาองค์นี้ถวายคืน บัดนี้ก็เลยเอามาให้ธรรมิกเขาชม เนี่ย น้อยโพด องค์นั้นจะมีอันน้อยคือกันล่ะ องค์อาจารย์ถวาย ครูบาอาจารย์ไปคือกัน เพิ่นจะใส่ จะมีกรอบในตัวมาเลย จะเป็นกรอบโบราณ แต่ว่าอันนี้บ่มีกรอบนี่ เป็นคอลอซื่อ คือขี้ตาแมวนี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ น้อยๆ บ่ส่ำเม็ดข้าวดอก สิส่ำเม็ดข้าว เม็ดข้าวหักนั่นล่ะติ ปีนทางหลังให้เบิ่ง น้อยโพด เฮ็ดคอลออยู่ เห็นหลายอยู่ มันบายยากโพด อาจารย์ก็เลยบ่เก็บมา มื้อนี้ก็เลยบ่มีแนวมาให้ธรรมิกเขาชมได้หลายเทปแล้ว ก็เลยเก็บมาซื่อๆ ดอกนี่ เห็นไหม เที่ยจะเป็นเนื้อชินตะกั่ว ชินเงินก็เห็นอยู่ แต่อันน้อยโพด บ่มีหน้ามีตานะ อาจารย์ก็เลยจักสิมาว่าจั่งใดนะ เที่ยธรรมิกเขา ผู้เพิ่นเบิ่งเป็น ผู้เพิ่นสนใจ เพิ่นก็สิบอกถืก เดาถืกนะ เอา ขอรอเลยนะ ปีนมานี่ สิปีนให้เบิ่ง แปะ เนี่ย ชมไปพร้อมๆ กันนี่แหละ ธรรมิกเขา ของแปลก ผู้เคยเห็นแล้วก็สิเห็นงามก็สิมี เห็นขี้ร้ายก็มี เบิ่งนำกันไป ผู้บ่เคยเห็นก็เบิ่งเอา นี่เม็ดข้าวเม่าเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นยังมีรูปอยู่ มีรูป มีลักษณะจักหน่อยอยู่ ก็ขนาดน้อยๆ ก็เลย อันนี้จะเป็นหัว นี่เศียร เศียรเพิ่น หัว ง่ายๆ โลด อาจารย์บ่พิธีรีตองหยังมากมายดอก นี่หัวเพิ่น คอลอยอยู่นี่ แขนนี่ น้อยๆ แขนนี่ สองข้าง ก็สิโตแล้วนี่ นี่ก็สิฐานนั่นล่ะ อันนี้ก็สิเป็นคาบ คาบก็สิบ่หลายปานใดแล้ว ของมัน เพิ่นเอาใส่ถุงแคปซูลไว้นะ มันหะกัน มันก็สิถู มันก็เลยออก อันนี้คาบเก่า คาบอิหยังล่ะนี่ <coughs> น้อยเกินโพด เบิ่งยาก ขยายมาใกล้ๆ เบิ่ง ขยายใกล้แล้วบัดนี้ เอา บายก็บ่ถืกบัดนี้ น้อยโพด นี่นะ นี่ ขยายอีก ปื๊ด เต็มแล้ว บายบ่ถืกเลย คอลอ โอ้ เดี๋ยวเคลียร์เอา ไม่ละเคลียร์เอา น้อยส่ำใดก็เบิ่งเอา นี่คือเส้น นี่เส้นสมุดเนาะ นี่เส้นสมุด บ่เต็มเส้นสมุดซ้ำ บรรยายหยังบ่เป็นดอก อันนี้มันคอลออยู่ บ่ได้เอามาเทลงหลายอันนะ เทลงอันเดียวนี่แหละ เอาอันเดียว เอามาลงอันเดียว สำหรับผู้บ่เคยเห็นก็ว่าของแปลกแล้ว ผู้บ่ฮู้จักก็บ่เก็บพร้อมพู้นล่ะวะ จักแม่นหยังล่ะ คอลออยู่ ไปอัดกรอบก็สิอัดบ่ได้ดอก น้อยโพด น้อยเกิน ถือว่าเม็ดข้าวเม่าเนาะ เพิ่นว่า จักสิข้าวเม่าเมืองพิจิตร หรือสิข้าวเม่าเมืองสารคามนะ <laughs> เอาทำเบียงเฮาชมเอา สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ขอฝากเพื่อนๆ เฮา ผู้ที่บ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามนะ ผู้ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งพร้อม มีอีกอยู่ข้าวเม่าเม็ดใหญ่ จั่งสิเอามาลงให้เบิ่ง อันนี้เม็ดน้อย มีเม็ดใหญ่อีกกว่านี้อยู่ สำหรับเทปนี้อาจารย์ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ